สวัสดีครับพี่ๆนานาครับ ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้นะครับวันนี้ผมก็ มาออกหมายตกหมึกชายฝั่งครับ เดิมทีผมก็ ตกแล้วล่ะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปครับ ก็ไม่คิดว่าวันนี้มันจะ มีหมึกหรือมีตัวนะครับก็วันนี้ผม มาตกแบบแป๊บเดียวเอง นี่ผมเพิ่ง ไปหยิบกล้อง ที่รถมาเองครับดีนะวันนี้พกกล้องมาครับ ก็เดี๋ยวว่าจะถ่ายคลิปเลยครับนี่ครับเป็นผลงานที่มาตกหมึกเมื่อตะกี้เนี่ยครับแป๊บเดียวเองครับ เรียกว่าไม้ต่อไม้เลยครับ ก็ได้ไป5ตัวแล้ว เดี๋ยวนี้ผมก็ ตกต่อเลยดีกว่า ไม่ใช่ว่าผมถ่ายคลิปแล้ว ไม่มีผลงานอีกนะครับ ก็วันนี้โยที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นขนาดโยเบอร์ 1.8 ครับ 1.8 10 วันนี้ใช้สีส้มครับ สีแตงไทยครับ ของค่ายแจ็คเวย์ครับ ผมโยนไปอ่ะเมื่อสักครู่ใช่ไหม มันกินเลย5ตัวแบบ รัวๆเลยอ่ะ แล้วทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราไปเอากล้องมาถ่ายคลิปดีกว่า ยังไงก็ฝากนะ ติดตามชมคลิปนี้ครับว่า คลิปนี้นี่ผมจะ ได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยครับ อ้าวนี่เป็นไงครับทุกคน เป็นไง หน่อย แตงไทยครับแตงไทยแจ็คเวย์ 1.8 ครับ มากองไว้ก่อนกองรวมกันไว้ แต่ว่า มันมีหมึกนะครับแต่ว่ามันยังเป็นหมึกแบบไซส์ยัง ไม่โตครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับทุกคน นี่ครับ กอดมาเลยไหม กอดมาเลยอะ โอ้ดูดิ แม่งโคตรแน่นเลย โอ้ยมันจะกอดอะไรขนาดนั้น เห็นไหม เอาออกมา ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นโยสีชมพูนะครับ แจ็คเวย์ 1.8 ครับ โดนเฉย โยนไปเอาเลยอะ อะไรครับเนี่ย โยนไปมันกินเลย เจอทีเดียววัดมาก็โดนเลย นี่ครับหมึกหอม ว่าไปวันนี้ก็ โดนหลายตัวแล้วครับเนี่ย หลายตัวแล้ว จะโดนอีกกี่ตัวก็ ยังไม่รู้ครับ โยนไปมุมทางด้าน สันเกาะนั่นครับ มันกินเลย ดุมากเลย เป็นหมึกหอมไซส์ยังไม่ใหญ่ครับ ไซส์ 2 นิ้ว รู้สึกว่าไซส์นี้จะ เพ่นพ่านเยอะมากเลยครับช่วงนี้ สำหรับคลิปที่แล้วก็ EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมลงไปก็ น่าจะประมาณ7ตัวมั้งครับ ก็ไซส์ประมาณนี้เลยครับ ยังตามหาไซส์ฝ่ามือยังไม่เจอครับ น่าจะยังไม่ค่อยเข้าครับ เห็นไหมทุกคน มันตามมา จับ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 อยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็นไหม เอาพันดิ มันตามมาจะถึงฝั่งอยู่แล้วครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมตก ไปอีกสักพักนะครับ ก็ ไม่ได้หมึก เพิ่มแล้วครับวันนี้ก็ได้หมึกไปหลายตัวอยู่นะหมึกประมาณไซส์ประมาณ2นิ้วนะครับ ก็2 3 4 6 7 8 9ตัวครับเป็นผลงานของ โย จากเว แตงโมกับ โยจากเวไอ้นี่ครับแตงไทยครับ นี่ครับ ก็ตอนแรกก็ ไม่ได้ถ่าย วิดีโอไว้ซะอีกอะครับผมไม่ได้เอากล้องมาไงแต่ ช็อต ไอตัวที่เราได้5แต้มอะครับแหมเสียดายเลย นี้ก็มีผลงานไปประมาณเท่านี้ครับ เห็นไหมผลงานสวยๆเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ พูดผิดพูดถูกซะแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย โดนของใหญ่ครับทุกคน
All these thoughts keep me
โดนของใหญ่ครับ โดนอะไรวะ
doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night.
โอ้ย
Think straight, need the light. I need to breathe. Get me up and out of the sheets, under my feet.
โอ้
Coffee and me, that's what I need. My eyes puffy,
มาได้ไงวะเนี่ย
I'm too tired to
โอ้ยนึกโอ้โหตอนแรกนึกว่าหมึกหอม
I think I need to be on something
หมึกกระดองครับหมึกกระดอง
I need to figure out the segregation.
นี่
I think I needed just a better education
เห็นไหม
understand a world that's so complicated.
เดี๋ยว ไปนี่กัน แจ็คเวครับแจ็คเว 1.8 แตงโมครับ พ่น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  ผลงานตกหมึกชายฝั่งครับ แม่งกินเฉย แวดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่า ตอนนั้นเปิดกล้องทันหรือเปล่านะ
What am I doing? Did I do it right?
ลื่น
Yeah. All these thoughts keep me up at night.
เดี๋ยวเปื้อน
I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal,
ใสสวยไหมครับ
so they compensate with everything external. Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way.
ดูดิครับโอ้โห
Forget about what others have and live your life,
ไซโคตรใหญ่
Be aware of who you are, what
ประมาณครึ่งโลได้นะ
Take a step forward, see
แจ็คเวครับ
Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid
เทียบกับหน้าผม
thoughts. Hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life. You got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah.